ใช้ใช้คอมอยู่แล้วเกิดอาการ blue screen หรือจอฟ้าเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงดี หลายๆคนก็บอกว่าให้ถอดแรมขัดบ้าง บางคนก็บอกว่าให้ลง Windows ใหม่บ้าง บางคนก็บอกว่าอุปกรณ์คอมเสีย จริง ๆ แล้วมันมีวิธีตรวจสอบได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าสมมติใครหลาย ๆ คนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่ และเกิดจอฟ้าขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คุณจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีตัวช่อง คิว อาร์ code นะครับ อันนี้แหละมันเป็นรูปแบบของการจอฟ้าสมัยใหม่ ใช้คำพูดนี้เลยก็คือ ใครที่ใช้งานพวก Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราทำการหยิบโทรศัพท์มือถือครับ เปิดตัวกล้องเข้าไปครับ แล้วส่องในส่วนของตัว คิว อาร์ code นะครับ ส่อง คิว อาร์ code เอาไว้ให้เรียบร้อย แล้วกดเข้าไปครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการเด้งโค้ดบอกปัญหามาเลยนะครับว่าไอ้โค้ดตัวนี้เนี่ยคืออะไรโค้ดนี้นี้คืออะไร แต่มันภาษาอะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกเลย มันขึ้นเป็นแบบโอ้โหอะไรเนี่ย D X O R A อ่านไม่รู้เรื่อง จริง ๆ รหัสพวกนี้เนี่ยให้เราลองทำการ Copy นะครับไปแปะทาง Google ดูเลย มันจะมีการบอกเลยในเว็บ Microsoft นะครับว่าค่าตัวนี้เนี่ยเกิดจากซอฟต์แวร์ หรือว่าค่าตัวนี้เนี่ยเกิดจากฮาร์ดแวร์ การจอฟ้าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวอุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ มันอาจจะเกิดจากตัว driver อย่างเช่น รอบนี้เนี่ย Windows มันเกิดทำการอัปเดต driver การ์ดจอ driver การ์ดจอไม่เสถียรทำให้การใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดจอฟ้า ตัวนี้เนี่ยให้เราไปทำการลบ driver การ์ดจอออก แล้วก็ install driver การ์ดจอตัวใหม่ไปเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ หรือบางครั้งอาจจะเป็นจากโปรแกรมนะครับที่เราไปติดตั้งเช่นพวกโปรแกรมเถื่อนโปรแกรมที่ไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์มีการ crack มีการแฮ็กอะไรต่างๆมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาจอฟ้าได้นะครับเพียงแค่เรา uninstall ซอฟต์แวร์ที่เราลงไว้เนี่ยมันก็จะหมดปัญหาในเรื่องของการจอฟ้าแล้วนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาการจอฟ้าอาจจะเกิดจากอุปกรณ์ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแรมในส่วนของการ์ดจอ หรือว่าในส่วนของตัว ซี พี ยู ที่เราเจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวแรมครับเคยได้ยินไหมครับช่างคอมสมัยนี้เราจะต้องมียางลบและก็ตัวแรมนะครับเอามาทำความสะอาดโดยการถอดแรมออกมาเอายางลบลบหน้าสัมผัสนะครับหรือว่าจะใช้ตัวสเปรย์นะครับที่มันเป็นสเปรย์ contact cleaner เนี่ยในการฉีดล้างตัวซ็อกเก็ตนะครับพวกนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ ถ้าสมมติโค้ดตัวนั้นมันเป็นบอกว่า Memory เกิดจากในส่วนของตัวแรมหรือว่าอาจจะเกิดในส่วนของการประมวลผล ซี พี ยู ไม่ stable ลองอัปเดต BIOS ลองเคลียร์ BIOS ตรงนี้จะช่วยได้ อย่างแรกเลยถ้าสมมุติคุณเจอหน้าต่างที่มันเป็นจอฟ้าเนี่ยให้รีบหยิบโทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ code แล้วเอาโค้ดนั้นๆเนี่ยไป search Google ไป search ในเว็บ Microsoft ก็จะบ่งบอกได้เลยนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีอาการเสียที่ตรงไหน อันนี้คือเป็นเทคนิคง่ายๆเลย เพราะว่าช่างคอมทุกคนก็ต้องตรวจเช็คผ่านตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วเราจะลด scope ในการซ่อมคอมได้ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้อีกหนึ่งอย่างสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาจอฟ้าครับ รอบหน้าทางผมจะมีทริปอะไรมาสอนเพื่อนๆอีกก็ฝากติดตามเอาไว้นะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์ใครยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ